สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ ยินดีต้อนรับ FC ที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ Festival ในอีก3 มื้อข้างหน้านี้นะคะ บางพื้นที่ก็มีการเล่นสงกรานต์กันแล้วนะคะ Welcome to the สงกรานต์ Festival in the next 3 days. อีก 3 วันข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ นําพรก็จึงอยากจะเชิญชวน FC ที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนที่เราจะออกไปเล่นสงกรานต์ก่อนที่บุตรหลานของเราจะออกไปเล่นสงกรานต์ด้านนอก คุณเล่นสงกรานต์ยังไง จึงจะเล่นได้อย่างสนุกสนานและไม่เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะ ตามหลักรัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ แต่ก่อนที่นําพรจะได้พา FC ลงมาล้วงลึกเอาข้อกฎหมายมาบอกกล่าวเพื่อเป็นการเตือนสติ เพราะอีก 3 วันก็จะถึงเขาจะเล่นสงกรานต์กันได้อย่างเต็มพื้นที่ของประเทศไทยเรานะคะ ซึ่งบางพื้นที่ก็มีการละเล่นกันไปบ้างแล้วพอสมควรนะคะ จากประสบการณ์ที่นําพรเคยผ่านนะคะก่อนที่นําพรจะได้พา FC ลงไปล้วงลึก ข้อคติเตือนใจ ข้อกฎหมาย ข้อเตือนใจก่อนที่เราจะไปเล่นสงกรานต์ฝากขอความกรุณา FC ที่เคารพรักทุกๆท่านก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดนิ้วโป้งให้ เพื่อว่าจะเป็นกำลังแรงใจให้กับนําพร ภัทราจะได้นำสาระน่ารู้มาฝากมาต้อน FC ที่เคารพรักทุกๆท่านคือเก่าคือเดิมนะคะ FC จ๋าวันนี้ที่รอคอยก็มาถึงนะคะทีเนี้ยนะคะ เทศกาลสงกรานต์ Festival ที่หลายๆคนนะคะ พวกนักท่องเที่ยวที่ต้องการที่จะเข้ามาเล่นสงกรานต์ที่ประเทศเรา ก็หลั่งไหลเข้ามาเดี๋ยวนี้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวนะคะ โรงแรมน่าจะติดเต็มไปแล้ว โรงแรมสถานที่พักผ่อนน่าจะเต็มไปแล้วนะคะ หรือมีก็อาจจะเป็นสถานที่ที่อาจจะอยู่ไกลกับที่เขาจัดเป็น safe zone เป็นที่ให้นักท่องเที่ยวได้เล่นสงกรานต์กันนะคะ ทีเนี้ยการเล่นสงกรานต์เราจะเล่นสงกรานต์อย่างไง เราจะไม่ได้พ่วงคดีความมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ คดีอาญาหรือคดี ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เขาสามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากการที่เขาได้รับความเสียหายความเสื่อมเสียต่างๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้7วันอันตรายนะคะซึ่งบางพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวเขายังจะมีวันไหลด้วยใช่ไหมคะ ทำยังไงพ่อแม่ผู้ปกครองโดยเฉพาะมีลูกที่กำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะไม่ว่าลูกสาวหรือลูกชายของคุณก่อนลูกจะออกไปเล่นสงกรานต์บอกลูกเตือนลูกเอาข้อกฎหมายมาบอกลูกเด็กยังไงก็คือเด็กวัยรุ่นก็คือวัยรุ่นความคึกคะนองความฮึกเหิมยิ่งโดนแรงยุเพื่อนๆเขาไม่คำนึงถึงอะไรนะเขาไม่รู้ผิดชอบชั่วดีเท่าผู้ใหญ่ผู้ที่บรรลุนิติภาวะขนาดบางคนนะคะบรรลุนิติภาวะแล้วเป็นพ่อคนแม่คนพอมีน้องแอนเข้าไปสิงในร่างกายแล้วเมื่อไหร่สติสัมปชัญญะหลุดทันทีนะคะไปตามอารมณ์ไปตามอำเภอใจแล้วคุณจะได้ กระทงจะได้คดีความตามติดมาด้วยนะคะดูกระเป๋าของตัวเองให้ดีๆกระเป๋าตุงไหมกระเป๋าตึงไหมเงินในบัญชีเงินฝากของคุณเยอะไหมในการที่พวกคุณจะไปเล่นสงกรานต์ในครั้งนี้ตราบใดที่คุณไม่ระมัดระวังนะคะ ทีนี้ เรามาดูข้อกฎหมายตามหลักรัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ว่ามาตรา 28 นะคะ บุคคล ย่อม มีสิทธิและเสรีภาพ ในชีวิตและร่างกายของตัวเองดังนั้นนะคะการที่พวกคุณเล่นสงกรานต์โดยที่มีการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขาปฏิเสธเขาปกป้องปัดป้องแล้วอย่าไม่ต้องมาเล่นนะอย่าหยุดจะไปธุระโน่นนี่นั่นแต่พวกคุณก็ยังมีการบังคับข่มขืนจิตใจเขาให้เขาตกอยู่ในสภาวะที่แบบว่าไม่สามารถที่จะขัดขืนหรือตอบโต้คุณได้นะคะ ระวังความผิดนะคะผิดทั้งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ผิดทั้งประมวลกฎหมายอาญา ทีนี้นะคะมีกฎหมายมาตราไหนมาเกี่ยวข้องมั่งนะคะ โดยเฉพาะนะคะพวกที่เกาะกลุ่มอยู่ตามรายทางเวลาผู้คนสัญจรไปนะคะจะพากันไปรุมล้อมหน้าล้อมหลังนะคะขนาบหน้าหลังซ้ายขวาปิดล้อมเลยนะคะเหยื่อจะตกอยู่ตรงกลางนะคะ เอาน้ำสาดเขานะคะปะแป้งเขาลูบไล้เขามีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงนะคะ ถือโอกาสล่วงล้ำก้ำเกินเขาโดยเอาเทศกาลสงกรานต์นี้มาบังหน้านะคะยิ่งคุณกระทำการอนาจารเด็กและเยาวชนที่อายุยังไม่เกิน 18 ปีระวังโทษหนักนะจำคุกเนี่ยนะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 278 นะคะ 279 นี้อัตราโทษหนักนะคะ FC จ๋าระวังไว้บอกลูกบอกหลานนะคะ เด็กและเยาวชนถ้ากระทำความผิดก็ขึ้นศาลเด็กและเยาวชนนะคะ ถ้าผู้ใหญ่ก็ขึ้นศาลอาญาระวังไว้นะคะ FC จ๋าการที่กระทำการอนาจารเด็กสาววัยรุ่นเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนกัน ใช่ไหมคะหนุ่มๆผู้บ่าววัยรุ่นหรือคนเฒ่าคนแก่ที่มีน้องแอนเปิดลำโพงเครื่องเสียงอยู่กลางทางไปล้อมเขาสาดหน้าสาดหลังอีกคนหนึ่งปะแป้งคนหนึ่งกอดเขากอดรัดฟัดเหวี่ยงฉุกกระชากลากถูเขาฉุดดึงเขาดิ้นแล้วดิ้นอีกก็อันเนี้ยยิ่งเขาดิ้นยิ่งกอดนะคะ อีกคนหนึ่งก็ปะแป้งคนหนึ่งก็กอดทั้งล้วงทั้งควักยิ่งมีน้องแอลกอฮอล์อยู่ในตัวด้วยเมานะคะขาดสติ กลับมากับความคึกคะนองระหว่างคุณจะ ต้องโทษนะคะผิดประมวลกฎหมายอาญานะคะ ซึ่งนําพรจะหยิบยกเอามาคือมาตรา 278 กับมาตรา 279 มันเข้าข่ายอนาจารนะคะ FC จะระวางโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือโทษปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรืออาจจะต้องโทษทั้งจำและทั้งปรับนะคะ หากการกระทำนั้นเป็นการบังคับขู่เข็น โดยที่เหยื่อนั้น ตกอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถที่จะปกป้องหรือขัดขืนได้นะคะ คุณใช้ การบังคับข่มขู่ขู่เข็นเขา เขาตกอยู่ในสภาวะที่จำยอม ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ปกป้องตัวเองไม่ได้ ตัวนี้อัตราโทษหนักนะคะจำคุกไม่เกิน 15 ปีนะ อาจจะต้องโทษทั้งจำและทั้งปรับอัตราโทษมันสูงนะคะ FC ดังนั้นบุตรหลานของท่านไปเล่นสงกรานต์หรือสามีของใครก็ตามญาติใครก็ตามก่อนออกไปเล่นสงกรานต์เพราะอีก 3 วันในวันนี้วันที่ 10 แล้วนะคะ บางพื้นที่เล่นแล้วนะคะนําพรไปเจอแล้วนะคะ ไปเจอในเหตุการณ์หมู่บ้านใกล้เคียงของนําพรกลุ่มวัยรุ่นนะคะเขาตั้งถังน้ำไว้ข้างทาง ตู้ลำโพงนะคะ มีน้องแอนด้วยนะคะ น้องแอนแต่ละคนโอ้โห เดินไปข้างหน้า 3 ก้าวถอยหลัง 7 ก้าวเดินชนหน้าชนหลังล้อมเด็กวัยรุ่นนําพรจอดเตือนเลยนะคะ วันนั้นเขาก็ขอโทษนะนําพรบอกให้กล่าวคำขอโทษ ถ้าน้องเขาถ้าเด็ก ถ้าผู้หญิงเขาไม่ยินยอมที่จะให้พวกคุณสาดคุณมาล้อมหน้าล้อมหลังอย่างนี้ คุณรู้ไหมว่าผิดกฎหมาย คือนําพรขับรถเครื่องไล่หลังเข้าไปไงไปด้วยกัน และทีนี้นําพรบีบแตรสั่งหยุดทุกคน และก็อบรมข้อกฎหมายนะคะ บางครั้งนะคะ ถ้าเราคุยกับเด็กและเยาวชนแม้เขาจะเมา ถ้าเรามีหลักการและเหตุผลลูก เอ้ยหลานเอ้ยฟังนะลูก การเล่นของพวกหนูให้เล่นอยู่ในขอบเขตนะลูก เนี่ยเขาฟังนะ วันนั้นเขาก็กล่าวคำขอโทษ ขอโทษคนที่เขาได้ละเมิด เพราะเป็นการล้วงลงไปเข้าไปจนถึงเสื้อในผู้หญิงก็กรีดร้องนะคะกรีดร้องผู้หญิงอัดสามไป เด็กผู้หญิงนะคะจะอายุประมาณอยู่ในห้วงม.1 ม.2 ม.3 นะคะ ส่วนพวกที่เล่นสงกรานต์พวกผู้ชายวัยรุ่นวัยคะนองนะคะ มีตั้งแต่ระดับอาวุโสจนมาถึงเด็กนะคะ ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ล้อมขนาดกันมีทั้งคนเฒ่าคนแก่ล้อม 6-7 คนล้อมผู้หญิง 3 คน คนเดียวนําพรขับรถเครื่องไล่หลังไปนําพรบีบแตรและสั่งหยุด หยุดมาฟังก่อน การกระทำแบบนี้เป็นการละเมิด เข้าข่ายการอนาจารน้องเขาปัดป้อง ถ้าคุณจะขอสาดน้ำทำไมแม่อันนี้ตักเตือนและเขาก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งพาเด็กมาขอโทษนะคะนําพรบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ ไม่งั้นฉันจะโทรเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาดำเนินคดีกับพวกคุณเด็กพวกนี้เขายังไม่บรรลุนิติภาวะ และเขาก็พยายามปัดป้อง เขาไม่ให้พวกคุณไปกอดเขาจะสาดน้ำสาดได้ แต่นี่ไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงเขากอดเขาอะ กอดเขาซึ่งเราดูแล้วเป็นเรื่องที่น่าเกลียดอะเราก็เป็นยายคนแล้วนะคะนําพรก็เลยถือโอกาสตักเตือน และทีนี้พอนําพรผ่านไปทุกวันนี้นะคะ ก็เห็นเขาเล่นสุภาพกันนะคะนี่บางครั้งนะคะ เด็กเขาก็คือเด็กนะคะ คนเมาก็คือคนเมาถ้าเรามีสตินะคะ ทักษะในการพูด เราอย่าไปพูดกับคนที่เขาผิดอยู่ณจุดนั้น แต่เราสะกิดเอาคนใดคนหนึ่งที่เขาพอมีสติ ให้เขาบอกคนของเขาอย่าทำอย่างนี้มันผิดกฎหมาย เขาฟังนะนําพรทำได้ผลแล้วณจุดหนึ่งบ้านไม่ไกลกับหมู่บ้านนําพรห่างกันประมาณ3 กิโลนะคะนําพรก็ตักเตือนแต่ความโชคดีก็คือนําพรเคยทำงานอยู่ที่นี่เขาก็เลยให้เกียรตินําพรตักเตือน และทีนี้ก็จะประสานไปกับ ผู้นำชุมชนให้จริงๆแล้วเราอยากให้ประกาศตามหอกระจายข่าวเตือนเอาข้อกฎหมายบางตัวนะคะที่จะเป็นการละเมิดนะคะและใครก็ตามนะคะในระหว่างเล่นสงกรานต์ถ้าหากคุณถูกกระทำการที่ไม่เหมาะสมเข้าข่ายกับการ อนาจารการลวนลามนะคะก็สามารถไปแจ้งความดำเนินคดี เอาพยานหลักฐานเอาพยานบุคคลหรือยิ่งมีภาพคลิปวิดีโอยิ่งดีนะคะไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ตามท้องที่ที่ท่านถูกลวนลามถูกอนาจารหรือหากทรัพย์สินของพวกคุณเสียหายนะคะทำให้ทรัพย์สินเสียหายไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือระบบอะไรต่างๆที่เป็นทรัพย์สินของคุณที่เป็นมูลค่าเป็นเงินเป็นทองก็สามารถฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญานะคะนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่นภรได้เอามาบอกก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ Festival 100% ในอีก3วันข้างหน้านะคะ ดังนั้นถ้าหาก FC ที่เคารพรักทุกท่านมีบุตรหลานหรือจะออกไปเล่นสงกรานต์ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นหรือเป็นผู้ที่ถูกเล่น หากคุณไม่พร้อมที่จะให้เขาสาดน้ำคุณก็บอกกับเขาด้วยเหตุด้วยผลคุยกันด้วยเหตุด้วยผลอย่าใช้อารมณ์ ถ้าใช้อารมณ์พูดคุยกันเมื่อไหร่ การปะทะมันจะเกิดขึ้น เพราะฝ่ายหนึ่งเมาฝ่ายหนึ่งโมโหนะคะ ดังนั้นค่อยๆพูดค่อยๆจาให้เทศกาลสงกรานต์ของไทยเราเป็นเทศกาลประเพณีที่สวยงาม ควรจรรโลงสืบต่อไว้ ให้สมกับที่นานาอารยประเทศอยากจะเข้ามา เล่น สาดน้ำเทศกาลสงกรานต์ festival ของไทยเรานะคะ ถ้าหากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาเล่น ใช้ปืนแรงดันอัดแรงดันสูง เราก็ที่เป็นเจ้าของประเทศเจ้าของประเพณีก็ ช่วยไปตักเตือนเขา อย่าให้เขาใช้เครื่องเล่นสงกรานต์ที่มีระบบแรงดันแรงอัดฉีดสูงนะคะ บอกเขาแนะนำเขาในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้าน ที่รับแขกบ้านแขกเมือง อย่าไปใช้ความรุนแรงกับเขาเพราะยังไงแขกก็คือแขกสำหรับผู้เล่นสงกรานต์คนไทยเราที่เล่นด้วยกัน ขอให้เล่นอยู่ในกรอบข้อกฎหมาย ให้พึงระลึกไว้ว่า คุณจะเล่นสงกรานต์ด้วยความสนุกสนาน หรือคุณจะมาเสียน้ำตาเสียเงินเสียทองและเข้าไปอยู่ในคุกหลังจากเล่นสงกรานต์แล้ว หรือคุณอาจจะไม่ได้เล่นสงกรานต์เลย เล่นครั้งแรกก็โดนจับแล้ว เรียกร้องค่าเสียหายตามทรัพย์สินเขาเสียหายยิ่งเป็นการลวนลามอนาจารเป็นการลูบไล้ส่วนโค้งส่วนเว้าส่วนนูนของเขาผู้หญิงนะคะ คุณจะ เสียเงิน และเข้าคุกด้วยนะคะ FC จ๋านี่ก็คือสาระน่ารู้ที่นําพรได้เอามาเตือนสติ พี่น้องทุกๆคนก่อนที่จะไปเล่นสงกรานต์นะคะ ถ้าหากท่านคิดว่า EP นี้น่าจะเกิดประโยชน์กับท่านก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับช่องนําพร ภัทรา จะได้คัดสรรสาระดีๆ ได้เอามาเตือนสติพี่น้องก่อนที่จะสายเกินแก้นะคะสำหรับวันนี้นําพรก็ขออำลา FC ไว้เพียงแค่นี้ก่อนไว้ EP หน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะ ขอให้ FC ของนําพร ภัทราทุกๆคน จงเล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานตามจารีตประเพณีไทย ให้ใครๆเขาชื่นชมนะคะนำพรขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าสบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงกันสุขุสุขคนกันนะจ๊ะ